คุณกำลังตามหาอะไร เงินทองหรือความสุข สวัสดีครับ ผมเอก เอ็ม พี ไอ นะฮะ ซึ่งบางคนตอบมาว่าอยากได้เงินเพื่อที่จะไปหาความสุข แต่บางคนก็อยากจะมีความสุขก่อนเลย เพราะเงินมันหายากเหลือเกิน จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าชีวิตของเรามันปลดล็อกโดยการที่ไม่ต้องดิ้นรนในเรื่องของการหาเงิน แล้วคุณจะหาความสุขได้ไม่ยาก ประเด็นตรงที่แอปพลิเคชันมูมอนหากใครทำสำเร็จแล้ว เงินเข้ามาในระบบโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ คุณลองคิดดูว่าชีวิตคุณจะมีความสุขไหม ถ้าเกิดว่าเฮ้ยณวันหนึ่งเนี่ยตื่นมาโดยที่แบบมีเงินเข้าในระบบบัญชีเรียบร้อยแล้ว โดยที่ว่าคุณไม่ต้องกังวล คุณกำลังตามหาอะไร ถ้าเกิดว่าคุณตามหางาน ตามหาเงิน และตามหาความสุขไปพร้อมๆกันนะฮะ ไปด้วยกันได้เนี่ย ผมอยากแนะนำแอปพลิเคชันมูมอ